หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าชิป Snapdragon ที่เป็น CPU รุ่นใหม่ในท้องตลาดวันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างจาก CPU รุ่นอื่นอย่างไรบ้าง และมันเหมาะกับใคร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าทำไม Snapdragon X Series เนี่ยถึงกลายเป็นชิปยุคใหม่ CPU ยุคใหม่ที่น่าจับตามอง สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟครับผม วันนี้เราจะพามาเจาะลึกกันว่าชิปเซ็ต Snapdragon มีความน่าสนใจยังไงบ้าง เหมาะกับใคร วันนี้มีคำตอบให้ทุกท่านแน่นอนครับ หากพูดถึงในชิปของตัว Qualcomm Snapdragon กันแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานใหม่ที่อยู่ใน Copilot Plus PC ด้วย และแน่นอนว่ามันทำงานบน Windows อาจจะแปลกใจว่าชิปเซ็ตตัวนี้มีบทบาทใน Windows อย่างไรบ้าง อย่างที่บอกไปว่าเป็นชิปน้องใหม่แต่ไม่ธรรมดาครับ เนื่องด้วยว่าแรงมากๆ 2. แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน และ 3. ปลดล็อกคุณสมบัติที่เป็นคุณสมบัติ AI ด้วยพลังของ NPU ดังนั้นแล้วจะเห็นเลยว่าชิป Qualcomm Snapdragon ออกแบบมาเพื่อผู้ใช้งานตั้งแต่เริ่มต้น ผู้ที่ต้องเดินทางตลอดเวลา หรือผู้ที่ต้องการทำงานร่วมกับคุณสมบัติ AI เพราะฉะนั้นแล้วข้อดีของมันครับ อันดับแรกเลยคือในเรื่องของการที่ออกแบบชิปเซตตัวนี้ในรูปแบบของ SoC หรือว่า System on Chip เนี่ยทำให้เราเห็นว่าชิปตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีพัดลม 2. การระบายความร้อนดีเยี่ยม และ 3. ประสิทธิภาพเนี่ยถ้าเทียบกับคอมพิวเตอร์ที่อายุ 5 ปีขึ้นไปในท้องตลาด ตัวนี้ทำให้ประสิทธิภาพของมันเนี่ยสูงกว่า เร็วกว่า แรงกว่าถึง 5 เท่ากันทำให้เห็นชัดเลยว่านี่คือข้อดีหลักๆเลยของการที่เราได้ชิปเซตขนาดแบบใหม่เล็กลงแต่ประสิทธิภาพไม่ธรรมดา แบบที่ 2 คือในเรื่องของการที่มันสามารถทำงานตอบโจทย์คุณสมบัติที่มันเป็นคุณสมบัติ AI ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นเลยว่าชิปเซตตัวนี้มี NPU ใส่เข้าไป โดยที่ NPU ตรงนี้เนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ 40 TOPS ขึ้นไป ฝังลงมาในตัวชิปเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คือมันจะไปปลดล็อกคุณสมบัติพิเศษที่ทำงานร่วมกับ Copilot Plus PC ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของ PC Windows ที่เร็วแล้วก็แรงที่สุด แล้วก็ฉลาดที่สุดด้วย คุณสมบัติใหม่ที่ต้องบอกว่าเฉพาะ Snapdragon เท่านั้นครับที่ได้ก่อนเลยไม่ว่าจะเป็น Improve Windows Search ครับ ช่วยค้นหาไฟล์ด้วยพลัง NPU Click to Do ครับ เราสามารถลดขั้นตอนของ Action ในการทำหลายอย่างพร้อมกันจากหลายขั้นตอน เหลือแค่ไม่กี่ขั้นตอน และก็สุดท้ายคือ Recall ครับ เราสามารถย้อนเวลาค้นหาสิ่งต่างๆ ตามที่เราต้องการบนหน้าจอได้เลยย้ำอีกครั้งนึงว่าคุณสมบัติทั้งหมดนี้ใช้พลังของ NPU ล้วนๆ ไม่ต้องต่อเน็ตก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นแล้วนี่คือจุดแข็งข้อดีของ Snapdragon วันนี้เลย และไม่เพียงเท่านั้นครับ ต้องบอกว่าคำถามที่หลายคนสงสัยกันก็คือในเรื่องของแอปพลิเคชันกันบ้าง ต้องบอกว่า CPU Snapdragon วันนี้เนี่ยมากกว่า 93% ของแอปพลิเคชันที่ผู้ใช้งานทั่วไปใช้งานกันอยู่ รองรับการใช้งานบน Snapdragon กันหมดแล้ว ทั้งในรูปแบบของการทำงานแบบ Native เองก็คือสามารถทำงานได้ 100% ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดผ่าน Microsoft Store ก็ตาม หรือหากแอปตัวนั้นไม่ได้รองรับแบบ Native ก็สามารถใช้งานผ่าน Prism Emulation ได้คำถามก็คือแอปพลิเคชันสาย Creative เช่น Photoshop ในฝั่งของ Adobe ต่างๆ นั้นใช้งานได้หรือเปล่า Photoshop เองรองรับการใช้งานแบบ Native 100% Premiere Pro รองรับการทำงานผ่าน Prism Emulation หรือจะเป็นแอปในฝั่งของสาย CAD เป็นต้นครับ AutoCAD เองแม้ว่าจะเป็นการจำลองผ่าน Prism Emulation แต่ก็ให้ประสิทธิภาพในการทำงานที่แยกไม่ออกเลยว่านี่เป็นการจำลองผ่าน Emulation พอให้ประสิทธิภาพที่ดีมากๆด้วยคุณสมบัติของชิปเซตเองคำถามสุดท้ายครับ คือในเรื่องของการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมภายนอกยกตัวอย่างเช่น Printer สบายใจหายห่วงได้เลยครับว่า Printer เองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง Snapdragon เองก็ออกแบบมาเป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้ Printer ส่วนใหญ่เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อแบบ Plug and Play เสียบสายปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลยด้วยมาตรฐานไม่ว่าจะเป็น Mopria Printing แบบไร้สายก็ได้แบบเสียบสายก็ได้ทำให้เครื่องปรินเตอร์เนี่ยมากกว่า 8,500 รุ่นเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งตัว driver เพิ่มเติม และนี่คือทั้งหมดของการใช้งาน Qualcomm Snapdragon CPU เราเห็นถึงความเร็วของตัวชิปเซตตัวนี้ไปแล้ว เราเห็นถึงการที่มันสามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน แม้ว่าจะเป็นการเสียบสายผ่านตัวสายชาร์จ หรือจะเป็นการใช้งานแบบไร้สายก็ตาม แบตเตอรี่ยาวนานทั้งวัน แล้วก็ประสิทธิภาพไม่มี drop แม้แต่นิดเดียวด้วย การปลดล็อกคุณสมบัติพิเศษที่เป็น Exclusive Features ของ Copilot Plus PC ก็ปล่อยให้ทาง Snapdragon เนี่ยก็เป็นกลุ่มแรกที่จะได้คุณสมบัติเหล่านี้ครับ ความเข้ากันได้ของแอปพลิเคชันต่างๆ ก็รองรับการทำงานแบบ Native ด้วย แล้วก็การทำงานผ่านตัว Prism Emulation ใช้งานได้แอปส่วนใหญ่สบายใจหายห่วง หรือจะเป็นการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมเช่น Printer เองวันนี้ Printer หลากหลายรุ่นวันนี้เองก็รองรับการใช้งานได้แบบครบถ้วนปริ้นได้สบายใจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกกันเลยว่านี่เป็นชิปเซ็ตน้องใหม่ CPU น้องใหม่ที่น่าจับตามองมากๆ อย่าลืมไปลองค้นหาโน้ตบุ๊กที่ใช้งานคุณสมบัติของ Qualcomm Snapdragon กันดู แล้วคุณจะหลงรักแน่นอนครับ วันนี้กอล์ฟไปแล้วครับ สวัสดีครับ